หนึ่งจุดสอง เนี่ย การใช้โทรศัพท์เพื่อติดต่อทางไกลในประเทศ หรือโทรทางไกลระหว่างประเทศ นะครับการติดต่อทางไกลในประเทศและระหว่างประเทศหรือโทรเพื่อติดต่อเข้าโทรศัพท์เคลื่อนที่ จะต้องเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่เกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติงานของท้องถิ่น ทั้งนี้เนี่ยหากเป็นกรณีธุรกิจธุระส่วนตัว นะครับที่เป็นธุระส่วนตัวแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติราชการแล้วก็มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องใช้โทรศัพท์เพื่อติดต่อทางไกลในประเทศระหว่างประเทศโทรศัพท์เคลื่อนที่ผู้ใช้งานจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กรณีของการใช้โทรศัพท์ของสำนักงานของท้องถิ่นเนี่ยเพื่อติดต่อทางไกลระหว่างประเทศติดต่อโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับที่มีความจำเป็น ที่จะต้องใช้ นะครับกรณีเป็นการเร่งด่วนใช้ได้นะครับถ้าเป็นลักษณะของการใช้ ระหว่างประเทศในประเทศทางไกลโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับสามารถใช้ได้แต่ต้องเป็นเรื่องเร่งด่วนเท่านั้นทีนี้ถ้าเป็นกรณีธุระธุระส่วนตัวเนี่ยผู้ใช้ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองนะครับ ต่อมาในข้อ หนึ่งจุดสาม เนี่ยการดำเนินการตามข้อ หนึ่งจุดสอง ต้องได้รับอนุมัติจากผู้บริหารท้องถิ่นหรือที่ผู้ที่ผู้บริหารท้องถิ่นมอบหมายและต้องจัดให้มีทะเบียนคุมการใช้โทรศัพท์ตามแบบที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ติดต่อทางไกล ติดต่อทางไกลระหว่างติดต่อระหว่างประเทศหรือโทรเพื่อติดต่อเข้าโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยจะต้องได้รับอนุมัติจากผู้บริหารโดยมีแบบในการขออนุมัตินะครับ